เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ชัชบอลกับเกม Poke Saga นะครับผมคลิปนี้จะมารีวิวน้องโปวาลุนนะครับผมก็เป็นโปวาลุนธาตุน้ำโปเกมอนตัวนี้น่าจะมีอยู่ สี่ธาตุหรือเปล่าคือมีร่างโปวาลุนร่างขาวๆตัวนึงแล้วก็จะมีร่างที่มันเป็น ธาตุไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันมันเป็นคล้ายๆดอกทานตะวันแล้วก็จะมีร่างหิมะที่มันเป็นเหมือนมีหิมะรอบตัวมั้งนะครับอันนี้จำไม่ได้เหมือนกันอันนี้คือจำมาคร่าวๆนะครับผมคือน่าจะชื่อโปวาลุนนี่แหละนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวน้องตัวนี้กันนะครับเราจะใส่ disc skill ไว้ก่อนเลยคลิปที่แล้วใส่ให้น้องมันชื่ออะไรวะไอ้น้อง โฮโฮเรียกโฮโฮแม่งเลยกูจำชื่อไม่ได้นะครับผมโอเคใส่อันนี้ไม่ต้องคาดหวัง damage เนาะนะครับใส่เซตนี้ไปแล้วกันนะครับผม3สีนะครับเอาสีฟ้าลดความเสียหายโอเคเอาแม่งมาเลยแล้วกันนะครับที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะครับผมปั้นมาเรียบร้อยแล้วปลด skill ครบแล้วนะครับมาอ่าน skill กันเลยดีกว่านะครับ passive นะครับผมในการต่อสู้เพิ่ม 6% ให้ตนเองนะครับเมื่อโจมตีทุกครั้งจะสุ่มสร้างผล bubble 1ชั้นให้ศัตรูนะครับผล bubble แต่ละชั้นจะเพิ่ม damage ธาตุน้ำที่ศัตรูได้รับ 10% สะสมผล bubble ได้สูงสุด 3 ชั้นมีผล 3 turn เฮ้ย passive ดูดีนะอันนี้แค่ passive นะครับ skill 1นะครับผมไม่มีอะไรธาตุบิน damage 70 skill 2สร้าง damage special attack ธาตุน้ำต่อศัตรูผล bubble แต่ละชั้นจะเพิ่ม 10% damage เพิ่ม 10% damage ให้ skill นี้หรือเพิ่มให้โปเกมอนตัวนี้หรือฝ่ายตรงข้ามจะโดน damage เพิ่มขึ้น 10% skill 3 ไม่มีอะไรเลยนะครับ damage 70 ulti สร้าง damage special attack ธาตุน้ำต่อศัตรูที่มีผล bubble แต่ละชั้นจะเพิ่ม 15% damage skill เฮ้ยแต่ passive ดูดีนะมีผล bubble แต่เสียดายที่ skill 1กับ skill 3นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับโอเคไปเลยกันนะครับเราจะไม่ลีลานะครับผมไม่ต้องคาดหวังทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเป็นโปเกมอนธรรมดานะครับผมจะอย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับไปเลย เอาทีมเดิมแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีทีมให้ลองนะครับผมไปลองทีมที่มีมิวทูเกาะก็คงจะไม่ไหวนะครับก็ไม่ได้หวังชนะเพราะว่า ID นี้เป็น ID ลองนะครับไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะครับแล้วก็ effect bubble เวลาติดที่ฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นยังไงโอเคเราจะมาคูณ1แล้วก็ skill 3ก่อนแล้วกันเนาะนะครับเอ้ย skill 2สิไปเลย จึ๊บจึ๊บ นี่เปล่าผล bubble อยู่ใต้เท้าลูเกีย น่าจะใช่โอเคฮิวกันเลย จะตายอยู่แล้วไอ้ตัวนก เนี่ยจำชื่อไม่ได้เลยตัวนกน้อง โฮโฮ เรียกแมงโฮโฮนี่แหละ skill 3เข้าไปโขยมีน้ำกระจายด้วย แล้วไงต่อ ไม่มีอะไรเลย โอเค ulti คนหนึ่งอ้าวคนละตัวเวรกรรม ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร skill ไม่มีอะไรคนหนึ่ง skill 1อ๋อปล่อยพายุปล่อยพายุโอเค แล้วไงต่อ ก็ไม่มีอะไรเนาะนะครับฮิวฮิวฮิว ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว ulti ใส่ ยักษ์นี่แหละไปเลย <laughs> โยนฟองสบู่ไปฮัลโหล โอ้โห อุ้ยโดนสายฟ้าแต่ดีนะมีเคซิเลีย เดี๋ยวนะผล bubble อยู่ที่ลูเกีย แต่ว่าตัวอื่นไม่มีเหรอเอาไปดิ ไม่ต้องคาดหวัง damage เลยแล้วมันไม่บอกด้วยว่ากี่ชั้น ไม่ขึ้น stack ด้วยนะ ตาย ตายตายตายไม่ขึ้น stack ด้วย และโดนล้างไปแล้วจบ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 คลิปสั้นๆจบจบไม่ขึ้น stack ด้วยนะฮัลโหล มันบอกสะสมได้กี่ชั้นนะ3ชั้นใช่ไหมสำหรับpassive ใช่ปะ3ชั้นพี่ผล3 turn แต่มันไม่ขึ้น stack ให้อ่ะแต่ว่าก็อย่าไปคาดหวังเลยเนาะ damage ก็จอกง่อยดูเอาอะไรอ่ะจะเอาบันเทิงก็ไม่ได้เอาสนุกก็ไม่ได้เอาฮาก็ไม่ได้เอาสาระก็ไม่ได้มาดูไปเถอะ <laughs> โอเคฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่แวะเวียนไปมานะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า